Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K.Mc Channel เป็นช่องที่จะให้ความรู้รวมถึงทริคและวิธีการต่างๆในการทำข้อสอบแบบฝึกหัด โจทย์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย หวังว่าคลิปที่พี่ตั้งใจทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย อ่ะต่อนะครับ มาดูข้อ สิบเอ็ด กันต่อนะครับ สุภชัยขับรถไปท่องเที่ยวโดยขับรถออกจากบ้านไปทางทิศเหนือ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แล้วขับต่อไปทางทิศตะวันออก สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พบลานกางเต็นท์จึงตัดสินใจที่จะนอนพักค้างคืน คำถามคือลานกางเต็นท์อยู่ห่างจากบ้านของสุภชัยเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับ อันดับแรกนะครับ เขาออกเดินทางจากบ้านไปทางทิศเหนือ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ใช่ไหมครับ เราก็ทิศเหนือคือทิศนี้นะครับ ทิศเหนือ มาทางนี้ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อไปขับต่อไปทางทิศตะวันออกครับ ทิศตะวันออกก็ฝั่งนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตัดสินใจพักกางเต็นท์ตรงนี้ นี่คือบ้านนะครับ บ้านอยู่ตรงนี้ บ้านคือจุดนี้นะครับ จุดแรก นี่คือจุดที่กางเต็นท์นะครับ คำถามคือลานกางเต็นท์อยู่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็คือถามระยะจากนี่ถึงตรงนี้นั่นเองนะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของพีทาโกรัสนะครับ เราจะใช้เรื่องของอัตราส่วนพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนิดหนึ่งนะครับ โดยดูกันเลยว่าเราสามารถตัดให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือเปล่านะครับ ก็ครูลองตั้งนะครับ สองสี่ศูนย์ กับ สามสองศูนย์ นะครับ มีศูนย์สองตัวนะครับ เอาสิบหารก่อนเลยนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่กับสามสิบสองเราใช้สี่หารได้นะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ แปด สาม สอง นะครับ แล้วก็สามารถใช้แม่สองหารได้อีกหนึ่งรอบนะครับ สอง สาม หก สอง สี่ แปด นะครับ หลังจากนั้นเราดูนะครับ วิธีการนี้คือวิธีการหาหรมนั่นเองนะครับ จับคูณกันนะครับ สีเขียวที่ครูไฮไลท์นะครับ สิบ สี่ สอง นะครับ ก็คือ แปดสิบ นะครับ แสดงว่าเราสามารถทำให้มันต่ำลงได้โดยการเอาเลข แปดสิบ หารนะครับ ครูก็ตัดตัดนะครับ ของตัว สองสี่ศูนย์ เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับ แล้วก็ของตัว สามสองศูนย์ เนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขสี่นะครับ อ่า เราก็หาพีทาโกรัสของด้านที่เหลือมานะครับ แล้วพอหามาได้แล้วจะต้องคูณเลขแปดสิบคืนไปด้วยนะเพราะ เมื่อกี้เราทำการเอาแปดสิบหารมันนะครับ อ่าถ้าใครจำ อัตราส่วนของด้าน พีทาโกรัสได้นะครับ เราก็จะรู้ว่า สาม เอ๊ะครูเขียนสลับกันนะครับ เลขสี่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ยาวกว่านะครับสี่ ตรงนี้เป็นเลขสามนะครับ อ่า เราจะจำได้นะครับว่าสาม สี่แล้วก็อะไรครับ ห้านะครับสาม สี่ ห้าคือความยาวด้านของพีทาโกรัสนะครับ แล้วก็ จับคูณด้วยแปดสิบไปนะครับเพราะว่า เราตัดให้มันต่ำใช่ไหมครับแปดสิบข้อนี้ก็เลยได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยนะครับตอบข้อหนึ่ง ข้อสิบเอ็ดก็จบนะครับ มามาดูในส่วนของข้อสิบสองนะครับข้อที่สิบสองเขาบอกว่า กำหนดจุด A มีพิกัดอยู่ที่ห้า ห้า ถ้าจุด B เกิดจากการหมุนจุด A รอบจุดกำเนิด O ทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศาในทิศตามเข็มนาฬิกาแล้ว รูปสามเหลี่ยม เอ โอ บี เนี่ยมีพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะครับ อ่ะโอเค โจทย์ข้อนี้อาจจะต้องลองพลอตกราฟขึ้นมานะครับ อ่ะลองพลอตจุดลงไปนะครับ โดยข้อนี้ครูทำการตั้งแกน x แกน y ก่อนอันดับแรกนะครับ นี่แกน x นี่แกน y นะครับ ต่อไปเขาบอกว่าพิกัด A มันอยู่ที่จุดอะไรครับห้า ห้านะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ จุดตรงนี้อยู่ที่พิกัดห้า ห้านี่คือจุด A นะครับ A อยู่ที่ ห้า ห้านะครับ อ่ะโอเคจุดนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาทำการอะไรครับ หมุน หมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับหมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ก็หมุนไปนะครับน่าจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเป็นมุมป้านนะครับ โดยเวลาเราหมุนไปแล้วเนี่ยระยะห่างจะต้องเท่าเดิมนะครับ ระยะห่าง จากตัว A ไปจนถึง จุดกำเนิดนะครับจะต้องเท่าเดิมนะครับ ลากมานะครับตรงนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ตรงนี้ครูเขียนไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศา นี่คือจุดใหม่ที่ได้จากการหมุนคือจุด B นะครับแล้วก็ ในส่วนของเส้นนะครับครูบอกไปแล้วว่าเส้นมันจะต้องมีความยาวเป็นไงครับ เท่ากันนะครับ เส้นตรงนี้นะครับกับเส้นตรงนี้จะต้องมีความยาวเท่ากันนะครับ เพราะว่าเราเกิดจากการหมุนนะครับเวลาเราหมุนเนี่ยระยะห่าง จะต้องเท่าเดิมนะครับ ระยะห่างจาก จุดกำเนิดมาจนถึงจุดที่ได้จากการหมุนจะต้องเท่ากับ จุดกำเนิดไปจนถึงจุดเริ่มแรกนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เขาเรียกจุดกำเนิดว่าจุด O นะครับ จุด O แล้วในโจทย์ข้อนี้เขาถามว่า สามเหลี่ยม เอ โอ บี ก็คือ เอ โอ บี เนี่ย สามเหลี่ยมนี้นะครับ จะมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ โอเค อันดับแรกเราลองมาดูก่อนว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เรารู้ตอนนี้เรารู้ว่า ถ้าเราลากเส้นนะครับ จากจุดกำเนิดไปจนถึงจุดตรงนี้นะครับ เราจะรู้ว่าระยะห่างตัวนี้มันมีค่าเป็น ห้า นะครับ เพราะโจทย์เขาบอกว่าว่าแกน x เนี่ยเป็น ห้า นะครับ แล้วก็ถ้าครูลากขึ้นไปอีกนะครับ เราจะรู้ว่าระยะในส่วนนี้จะเป็น ห้า เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันคือค่า y นะครับ จากข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถหาด้านนี้ได้นะครับ ด้านนี้ก็คือใช้ในส่วนของพีทาโกรัสช่วยได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ครูขอแยกรูปออกมานะครับ เขียนข้างๆนะครับ นี่นะครับ แยกรูปนี้ออกมานะครับ มาเขียนเป็นรูปตรงนี้นะครับ ด้านนี้ความยาวเป็น ห้า ด้านนี้ความยาวเป็น ห้า นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ห้า ห้า นะครับ แสดงว่าเราสามารถใช้พีทาโกรัสหาในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ครูตั้งเป็นความยาว A แล้วกันนะครับ ก็ใช้พีทาโกรัส พีทาโกรัสก็คือเอาด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากเนี่ยยกกำลังสองบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า ก็ได้เป็น ห้าสิบ นะครับ a กำลังสอง a เดียวก็คือ รูท ห้าสิบ นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราก็มาดูว่าไอตัว รูท ห้าสิบ เนี่ย เวลาเราถอดรูทมันถอดได้อะไรนะครับ รูท ห้าสิบ ถอดรูทมาก็จะได้ออกมาเป็น ห้า รูท สอง นั่นเองนะครับ อ่ะ แสดงว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าความยาวสีเขียวตรงเนี้ย มันมีค่าเป็น ห้า รูท สอง นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ห้า รูท สอง ครูจะทำการเขียนไปนะครับว่าในส่วนตรงนี้เป็น ห้า รูท สอง นะครับ อ่า ตรงนี้เป็น ห้า รูท สอง นะครับ เขียนติดไว้นะครับ เพราะว่าสีเขียวมันเท่ากันนะ อ่า ทีนี้เราได้ในส่วนของตรงนี้มาแล้วนะครับ เวลาเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย เราจะต้องใช้สูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหมครับ ฐานในข้อนี้ก็คือตรงนี้นะครับ นี่คือฐานนะครับ อ่ามองให้ออกนะครับ นี่คือฐานของสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ตรงไหนนะครับ ความสูงก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ นี่คือความสูงนะครับ อ่ะ โอเค พอรู้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะต้องไปหาความยาวของฐานมาให้ได้นะครับ แล้วก็หาความสูงมาให้ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ครูจะทำการลากเส้นละนะครับ ลากเส้นมา อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับครูจะลบกราฟตัวนี้ออกไปนะครับ ลบกราฟออกไปเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับลบทิ้งไปนะครับ อ่าลบทิ้งไป จะขอขยายรูปหน่อยนะครับ ขยายรูปขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ามุมตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าครูทำการลากเส้นลงมานะครับลากเส้นลงมา ลากเส้นปะลงมาแล้วกันนะครับ ลากเส้นลงมาปุ๊บ ตรงนี้เป็นจุดยอดมุมนะครับพอเราลากเส้นลงมา ถึงฐานข้างล่างนี่นะครับมันจะสามารถแบ่งครึ่งตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังรู้ได้อีกว่ามุมตัวนี้ก็จะเกิดการแบ่งครึ่งไปอีกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาแบ่งครึ่งก็จะได้มุมในส่วนนี้เป็น หกสิบองศาใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับครูจะทำการลบนะครับ ลบนะครับแล้วก็เปลี่ยนมุมตัวนี้เป็นหกสิบองศานะครับ เปลี่ยนเพื่ออะไรนะครับเปลี่ยนเพื่ออะไรอ่ะมาดูกันนะครับครูเปลี่ยนเพื่ออะไรนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าครูเปลี่ยน เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่เราสามารถ หาตรงนี้ได้นะครับอ่ะครูลากเส้นให้ดูนะครับลากเต็มๆเลยนะครับ นี่เป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากที่มี มุมมุมหนึ่งที่เรารู้จักแล้วเราก็รู้ว่ามุมมุมนี้เป็น หกสิบองศานะครับ ดังนั้นนะครับครูจะแยกรูปออกมานะครับ แยกรูปแบบเอียงๆออกมานะครับแทนเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับเพื่อป้องกันการงงนะครับ รูปนี้นะครับ สีม่วงนะครับ โอเคเอามาเขียนนะครับ ตรงนี้คือหกสิบองศานะครับแล้วก็เรารู้ขนาดด้านตรงนี้เป็นห้ารูทสองนะครับ อ่ะ เราจะใช้ตรีโกณมิติช่วยนะครับ ก็ ครูกำหนดความยาวจาก A ถึง จุดตรงนี้นะครับจุดกึ่งกลางนะครับ ให้เป็น x แล้วกันนะครับให้เป็น x นะครับ ถ้าเราหา x ได้นะครับความยาวฐานเราก็รู้ได้ความยาวฐานก็จะเป็นสองเท่านั่นเองนะครับ อ่ะ ตรงนี้คือ x นะครับแล้วก็ให้ความสูงความสูงของรูปตรงนี้เป็นตัว h แล้วกันนะครับ เขียนไว้นะครับ h h นะครับ ถ้าเราจะหาค่า x เราก็แค่ใช้วิธีการอะไรครับ ไซน์ใช่ไหมครับ ข้ามฉากนะครับอ่าไซน์หกสิบนะครับ ไซน์หกสิบองศาเท่ากับข้ามก็คือ x ฉากก็คือห้ารูทสองนะครับ ไซน์หกสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับไซน์หกสิบมีค่าเป็น รูทสามส่วนสองนะครับ ย้ายข้างไปนะครับคูณไขว้ไม่ใช่คูณไขว้ครับย้ายตรงนี้ขึ้นไปคูณนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ค่า x ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ห้ารูทหกส่วนสองนั่นเองนะครับ เก็บค่า x ไว้นะครับเก็บค่า x ไว้ก่อน ต่อไปนะครับเราไปดูตอนนี้เราได้ค่า x แล้วใช่ไหมครับ เราจะหาค่า h ต่อนะครับ ค่า h ก็ใช้ในส่วนของอะไรครับ ชิดฉากนะครับก็คือ cos นะครับ cos หกสิบ cos หกสิบองศามีค่าเท่ากับชิดชิดก็คือ h ฉากก็คือห้ารูทสองนะครับ cos หกสิบมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสองนะครับ h ส่วนห้ารูทสอง ย้ายข้างนะครับย้ายตัวห้ารูทสองไปคูณนะครับก็จะได้ค่า h ออกมาเป็นห้ารูทสองส่วนสองนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เรามาดูในรูปที่เขาต้องการหากันนะครับ ในส่วนของตัว h เรารู้แล้วนะครับเราหาได้แล้วนะครับ ส่วนของตัว x x นะครับตัว x เราก็ หาได้แล้วนะครับ อ่า แต่ทีนี้นะครับเราต้องมาดูว่าความยาวของฐานจริงๆแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับ ความยาวของฐานจริงๆก็คือ x สองตัวนะครับหมายความว่าเราก็เอา สองคูณกับค่า x ที่เราหามาได้เราก็จะได้ความยาวของฐานมานั่นเองนะครับ ก็ จับเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสองคูณกับห้ารูทหกส่วนสองนั่นเองนะครับ หมายความว่าความยาวของฐานตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับตัดตัดนะครับได้เป็น ห้ารูทหก ความยาวฐานเป็นห้ารูทหกนะครับและความสูงก็คือ h เลยนะครับ h ก็คือ ห้ารูทสองส่วนสองนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ พื้นที่ ของสามเหลี่ยม เอ โอ บี เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานก็คือห้ารูทหกนะครับคูณความสูงความสูงก็คือห้ารูทสองส่วนสอง อ่ะ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้านะครับ รูทหกคูณรูทสองได้รูทสิบสองนะครับ สองคูณสองข้างล่างเป็นสี่นะครับ ทีนี้ก็ลองมาถอดรูทดูนะครับรูทสิบสองมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ รูทสิบสองก็คือได้ออกมาเป็น สองรูทสามนั่นเองนะครับ ส่วนด้วยสี่นะครับก็ทำการตัด ตัดนะครับคำตอบข้อนี้เลยได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้ารูทสามส่วนสองนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สามนะครับ อ่ะโอเคนะครับข้อนี้ก็จบไปนะครับ มา มาดูโจทย์ข้อสิบสามกันต่อนะครับ โจทย์ข้อสิบสามเขาบอกว่า ประเทืองยืนอยู่บนหน้าผาริมทะเลนะครับ มองเห็นเรือกำลังพายเข้าหาฝั่ง เป็นมุมก้ม สามสิบ องศา ถ้าหน้าผาสูง สามร้อย เมตร แล้วเรืออยู่ห่างจากหน้าผากี่เมตร ก็ลองวาดรูปหน้าผาขึ้นมาก่อนเลยนะครับ นี่หน้าผาแล้วกันนะครับ ประเทืองยืนอยู่นี่นะครับ ตรงนี้นี่นายประเทืองนะครับ แล้วก็ทำการเลยครับ มองเห็นเรือกำลังพายเข้าหาฝั่งนี่ทะเลนะครับ อันนี้เรือแล้วกันนะครับ เป็นมุมก้มเท่าไหร่ครับ สามสิบ องศาใช่ไหม มุมก้ม สามสิบ องศา ลองมองไปนะครับ นี่เห็นเรือนะครับ มุมก้ม สามสิบ องศา มุมก้มคือมุมตรงนี้นะครับ นี่คือมุมก้มนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มุมก้ม สามสิบ องศานะครับ ถ้าหน้าผาสูง สามร้อย เมตร ลากเส้นตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าลากรวมกันก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่า ตรงนี้ สามร้อย เมตร ความสูงตรงนี้ สามร้อย เมตร แล้วเขาถามว่าเรืออยู่ห่างจากหน้าผากี่เมตรนะครับ มุมก้มนะครับ มุมก้ม เราลองสังเกตนะครับ มุมก้ม มันจะเป็นมุมที่แย้งกันกับมุมข้างล่างนะครับ ดังนั้นครูจะใส่มุมข้างล่างสามสิบองศาด้วยนะครับ รูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราสามารถหาระยะห่างของเรือได้นะครับ ก็ครูตั้งส่วนนี้เป็น x แล้วกันนะครับแป๊บนึงขอใส่สีแดงแล้วนะครับ จากส่วนนี้นะครับคือ x คือ x นะครับ ข้อนี้ก็ใช้สูตรเลยครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่า ข้ามนะครับ ข้าม ส่วนนี้เรียกว่าชิดนะครับ ข้ามชิดก็คือแทนนะครับ แทน สามสิบ มีค่าเท่ากับข้าม ก็คือ สามร้อย ชิดคือ x แทน สามสิบ มีค่าเป็น หนึ่ง ส่วน รูท สาม นะครับ โอเค แล้วก็ย้ายข้างคูณกันนะครับ คูณไขว้ไป ใครจำเรื่องไหนไม่ได้ก็พยายามทบทวนนะครับ ตรีโกณมิติ เรื่องของมุมนะครับ มุมพื้นฐานก็จะมี สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ องศานะครับ โอเค ข้อนี้ก็ตอบไปข้อสี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปมาดูข้อสิบสี่นะครับข้อที่สิบสี่เขาบอกว่าจากรูปเนี่ยกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับก็คือสามเหลี่ยมใหญ่นี่นะครับ สามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี ซี นะครับโอเคให้สองรูปนี้คล้ายกันนะครับ รูปใหญ่คล้ายกับรูปเล็กนะครับข้อนี้น่าจะต้องใช้เรื่องของสามเหลี่ยมคล้ายแน่นอนนะครับ โจทย์ถามว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้ มีขนาดกี่ตารางเซนติเมตรนะครับอันดับแรกเราก็ดูก่อนว่ารูปใหญ่เรารู้ขนาดของมันครบไหมนะครับในส่วนของด้านที่เราจะต้องเอามาเทียบกันครับ ตรงนี้สิบนะครับคล้ายกับตรงนี้สี่โอเค ตรงนี้รู้ขนาดนะครับสิบกับสี่ ต่อไปนะครับด้านนี้นะครับ บี ซี นะครับ ยังขาด ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ รูปสามเหลี่ยมเล็กก็ยังขาดตรงนี้ไป ดังนั้นครูจะตั้งให้ส่วนนี้มีค่าเป็น x ละกันนะครับก็ตั้งเป็น x ไปนะครับ นี่คือความยาวของ อี ซี นะครับ ส่วนความยาวของรูปใหญ่ของ บี ซี ก็จะต้องใช้เป็นเท่าไหร่ครับ x บวกสามนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเทียบรูปใหญ่กับ รูปเล็กได้แล้วนะครับลองหาค่า x มาให้ได้นะครับตอนนี้ ก็ เทียบเลยนะครับ สิบเทียบกับสี่เท่ากับ สิบเทียบกับสี่นะครับเท่ากับ x บวกสาม เทียบกับอะไรครับ x บวกสามเทียบกับ x เดียวนะครับ อ่าก็เขียนไปนะครับแล้วก็ทำการตรงนี้ตัดได้นะครับตัดก่อนสอง ห้า สิบ สอง สอง สี่นะครับแล้วก็ทำการคูณไขว้ไปนะครับ อ่าพอคูณไขว้ปุ๊บก็จะได้เป็น ห้า เอ็กซ์ เท่ากับอะไรครับสองคูณกับ x บวกสามนะครับทำการกระจายเลขสองเข้าไปนะครับ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหก ย้าย สอง เอ็กซ์ มาลบก็จะได้ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ หก x เดียวมีค่าเป็น สอง นะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ขนาด ในส่วนของตรงนี้มีค่าเป็นสองนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ถามหาพื้นที่ใหญ่นะครับ ก็ เรารู้ความสูงนะครับว่าความสูงเป็น สิบ ฐานเป็นเท่าไหร่ครับ เราหาค่า x มาแล้วนะครับค่า x ได้สองนะครับแสดงว่าความยาวของฐานก็จะเป็น สามบวกด้วยสองนั่นเองนะครับ ก็จะรู้ว่าความยาวของฐานเนี่ยมีค่าเป็น ห้านะครับเป็นห้า พื้นที่ของสามเหลี่ยม A B C ก็เลยมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานคือห้าสูงคือสิบนะครับ ก็ทำการตัดกันสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบนะครับได้เป็นยี่สิบห้านะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนะครับ ยี่สิบห้าตารางเซนติเมตรนะครับ ข้อนี้ถือว่าไม่ยากนะครับก็ใช้ในส่วนของเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ ลองทำดูนะครับ มาดูโจทย์ข้อสิบห้ากันต่อนะครับ เขาบอกว่าในการหาอายุเฉลี่ยของนักเรียนเจ็ดคน ของชมรมรักโรงเรียนแห่งหนึ่งผู้บันทึกได้หาค่าพิสัยอายุของนักเรียนเหล่านี้ได้เท่ากับห้าปีนะครับ คำว่าพิสัยคืออะไรนะครับ พิสัยก็คือการเอาค่ามากสุดลบกับค่าน้อยสุดนะครับ พิสัยตัวนี้นะครับค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดนะครับ เขาบอกว่าถ้าเอาค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดเนี่ยจะมีค่าเป็นห้า แต่ว่าเขาดัน บันทึกได้แค่หกคนนะครับลืมไปว่าอีกคนเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ก็บอกด้วยว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด อ่า งั้นครูตั้งคน อีกคนหนึ่งที่เขาลืม หาเอ้ยลืมบันทึกนะครับไม่ใช่ลืมหาลืมบันทึกข้อมูลไว้ว่าเขาอายุ A ปีแล้วกันนะครับ แล้วก็ มีข้อมูลอื่นๆก็สิบสาม สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบสามแล้วก็สิบสามนะครับ คำว่าพิสัยก็คือการจับค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดนะครับ ข้อมูลค่ามากสุดก็คือสิบหกนะครับข้อมูลน้อยสุดก็คือตัว A เพราะว่าเขาบอกว่าลืมบันทึกบันทึกข้อมูลข้อมูลที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจับสิบหกลบกับ A เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับห้านะครับนั่นคือพิสัยเป็นห้านะ แก้สมการหามานะครับได้ A เป็น สิบเอ็ดนะครับ ได้ค่า A เป็นสิบเอ็ด หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้เราหาค่าเฉลี่ยให้หน่อยนะครับ อายุเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับเท่าใดอ่าก็ไม่ยากนะครับจับเลยครับ สิบเอ็ดบวกอะไรครับเอาบวกกันให้หมดเลยนะครับสิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับสิบสาม สามตัวนะครับก็ครูเขียนเป็นสิบสามคูณสามเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เลขสิบสอง สิบสี่แล้วก็สิบหกนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าข้อมูลที่เรา หามาตอนนี้มีเจ็ดตัวนะครับก็ต้องหารด้วยเจ็ด นี่ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย ลองหาดูนะครับได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หารด้วยเจ็ดนะครับจะได้คำตอบออกมานะครับ ได้ออกมาเป็นเก้าสิบสองนะครับเก้าสิบสองส่วนเจ็ด คำตอบที่ได้ก็เลยได้ออกมาประมาณเท่าไหร่ครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับทดมาตรงนี้สองครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สิบสามกว่าๆนะครับน่าจะตอบ สิบสามจุดหนึ่งสี่ นะครับข้อ สี่แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนี่ก็ ในส่วนของโจทย์ข้อสิบห้าก็จบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ